ก็วันนี้นะคะเราก็จะมา
Unboxing
unboxing นะคะกระเป๋า
ให้กับทุกคนดู
เป็นถุง Chanel ที่ใหญ่มาก ในรอบแบบชีวิตของนิ้งโศภิดานะคะ
ถุงใหญ่มาก
แม่คงไม่มีกระเป๋า Chanel อะไรแบบมาบ่อยๆนะ เพราะว่า daddy ก็คงแบบไม่ได้ซื้ออะไรให้แล้วนะ
พูดอย่างนี้แปลว่าอะไรวะไปได้แล้วแม่
แม่แป๊บหนึ่งแม่ก็ต้องมี story นะ
อ่า
โอ้โอ้โอ้โห วันนี้ที่เห็นการถุงใหญ่ๆชาดา เป็นถุง Chanel ที่ใหญ่มากมากในรอบปีก็ว่าได้เลยนะคะ ใช่ไหมคะที่รัก
เย่
ในรอบแบบชีวิตของนิ้งโศภิดานะคะ
ถุงใหญ่มาก
ก็วันนี้นะคะเราก็จะมา
Unboxing
unboxing นะคะกระเป๋า
ให้กับทุกคนดูไปพร้อมกัน
ใช่ค่ะ กระเป๋า Chanel มูลค่า หนึ่ง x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  บาทกันเลย
<laughs>
ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ คุณวันชัยจิระไตรทานนะคะ
ป๊าป๊าผมเองเย
ประธานบริษัทนะคะ
้
Creatus Corporation นะคะ เดี๋ยวเราจะมาขอบคุณป๊าป๊ากันนะลูกนะคะป๊าป๊าอุตส่าห์ซื้อให้
เอาก็เอาไหว้ไหว้
วันที่ สิบเอ็ด ตอนเย็นๆเลย เรากะว่าจะไปเดินที่พารากอนเฉยๆนะคะ ไปกับมาม่าป๊าป๊าไปชิลๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะป๊าป๊าก็จะซื้อกระเป๋าให้มาม่าใช่ป่ะที่รัก่แล้วแบบเออมาม่าก็จะไปเลือกที่
ใช
Chanel เลือกเอาไว้แล้วหลายๆใบ แล้วเราก็เออไปดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยป๊าป๊าก็บอกว่าอันนี้นะ มันน่าจะเหมาะกับลูกนะอะไรอย่างเงี้ยป๊าป๊าหยิบให้เลย
ไปได้แล้วแม่
แม่แป๊บหนึ่งแม่ก็ต้องมี story นะ
อ่า
แม่คงไม่มีกระเป๋า Chanel อะไรแบบมาบ่อยๆนะ มัน rare item มากๆ rare ในชีวิตมาก
ใช่
เพราะว่า daddy ก็คงแบบไม่ได้ซื้ออะไรให้แล้วนะ
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะพูดอย่างนี้แปลว่าอะไรวะ
โอเคค่ะ เรามาแกะกล่อง Chanel พร้อมๆกันเลยนะคะ ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าคอลเลกชันนี้นะคะ เป็นคอลเลกชันที่นิ้งไม่ได้ดูเลย แล้วเธอดูนี่ค่ะ ความแบบ มันไม่มีมัน limited ป่ะที่รัก
ใช่อันนี้ไม่
เพราะปกติเราจะเห็นเป็นสีดำใช่ป่ะแค่โบก็สวยแล้วดูคุณสีแดง
ใช่แล้วรอบนี้มาเป็นสีแดง สีแดงอืมสวยมาก
อันนี้สามารถทำเป็นโบได้ด้วยนะคะ
เก็บไว้นะจ๊ะ
เก็บเอาไว้ได้เลยเพราะมันสวยมากเลยนี่
สวยเราชอบ
ว้าว โอ้โอ้โอ้โห ใหญ่มากเลยอ่ะ ก็จะมาเปิด unbox กันเลย ว้าวสวยไหมสวยไหม
ว้าว
มันจะเป็นกระเป๋าแนวแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็น seasonal นะที่รักเนาะขอรูปหน่อยรูปหน่อยโอ
รูปรูปว้าว้
แล้วมันเป็นกระเป๋าสานแล้วก็หนังลูกวัวเนี่ย Chanel เนี่ยที่ป๊าป๊าเลือกใบนี้ก็เพราะว่า
ใช่
มันใส่ของลูกได้เยอะคงเห็นว่าเราแบกของเยอะเขาก็เลยแบบเออทำไมลูกไม่เอามาอารมณ์แบบนี้
ครับ นี
แน่
่
แล้วก็ปุ๊บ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 ใส่ไปเลยแล้วเขาก็มีที่คล้องให้ด้วยนะ
ใช่ ไหนสะพายให้ดูซิอื้อหือ
ก็จะแบบอารมณ์ประมาณแบบนี้ แบบ
อื้อหือ
เก๋ๆ
มีขาตั้งกล้องอยู่ข้างหลังด้วย
อ๋อเหรอเอาไม่เป็นไร คุณผู้ชมจะได้รู้ว่าเราเรียวขนาดไหน
ไม่
เป็นไงคะเผลอๆสวยไหมสวยไหมเป็นกระเป๋าที่แบบ
เออสวยมากอื้อหือ
มันตลอดกาลเลยเนาะ
ใช่
คือมันเป็นอะไรที่แบบ พอเราฟังที่รักอย่างเงี้ยที่รักบอกเฮ้ยกระเป๋าพวกนี้มันแนววินเทจป่ะ
ใช่
กระเป๋าสานอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันคือกระเป๋าชาวนา
เออเรียกแบบว่า
<laughs> แบบ
แม่แม่บอกว่า
คืออะไร
สวยไหมแม่ กระเป๋าชาวนาเหรอ ชาแนลลูกชาแน
<laughs> ชาแนลใช่
ล ให้ทายว่าเท่าไหร่คะแม่ นะโอ้ยคุณผู้ชมคะสองแสนไม่ราคาราคาประมาณนี้นะคะก็ประมาณแสนหกศูนย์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 ประมาณนี้ใช่ไหมคะถ้าจำไม่ผิดนั่นแหละราคาก็
ใช่ครับ
ก็โอเคนะถือว่าแบบเป็นใบที่ใหญ่
ใบใหญ่มาก
Chanel Boy Chanel อะไรเงี้ยก็สองแสนแสน
สองกว่าหมดเลย
สองกว่าหมดเลยแล้วก็ของเจที่ให้หนิงครั้งที่แล้วอะเดี๋ยววันหลังเรามาเปิดกู
ใช่
Chanel กันไหม
ใช่
อันที่ให้หนิงเล็กๆอันเนี้ย
ใครอยากเห็นคอลเลกชัน Chanel ของพี่นิ้ง กดไลค์มาสองร้อย
Chanel อันเล็กๆก็แสนกว่าบาทแล้วอันนี้ได้
ไลค์ ใช่
ใบใหญ่มาก อย่าลืมนะคะ subscribe นะคะ กดกระดิ่งนะคะ กดไลค์ที่ Channel นิ้งเจได Family Channel ให้ด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรอยากให้นิ้งเจไดมารีวิวก็คอมเมนต์มาได้นะคะ พวกเราอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ทุกคน คอมเมนต์ของคนมีค่ามากๆนะคะทำให้เราได้ปรับปรุงแล้วก็ได้นำไปใช้ในในการทำคลิปต่อๆไปให้ดีขึ้นนะคะ ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย พระเจ้าอวยพรค่ะ